นี่พูดเหมือนเป็นคุณพ่อคุณแม่กันแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย
แต่ยังนะ
ว่า
ยัง
ยังนะ
ว่าที่ว่าที่
เออว่าที่คุณพ่อว่าที่คุณแม่
เป็นลูกอยู่ก็เข้าใจได้พอคนเราโตขึ้นมาระดับหนึ่งจะเข้าใจว่าความรักของพ่อแม่คืออะไร
เออเออ นี่
อืม
อืม
นะมาต่อกันที่ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเมื่อวานนี้ท่านเดินทางไปร่วมงานวันสถาปนาสิงคโปร์ครบรอบ ห้าสิบ ปีครับคุณผู้ชมครับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้แทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและตัวแทนรัฐบาลเดินทางไปที่สิงคโปร์ร่วมงานเฉลิมฉลองวันชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์ครบรอบ ห้าสิบ ปีการสถาปนาสิงคโปร์ ซึ่งก็มีผู้นำจากประเทศต่างๆเข้าร่วมนะครับอย่างเช่นสมเด็จพระราชาธิบดีบรูไนดารุซาลามและยุคยอร์กแห่งสหราชอาณาจักรประธานาธิบดีอินโดนีเซียนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์แล้วก็นายหลี่หยวนเฉารองประธานาธิบดีของจีนนะครับ โอกาสนี้ท่านนายกรัฐมนตรีสวมเสื้อสีแดงร่วมงานนะครับเนื่องจากเป็นประเพณีปฏิบัติของวันชาติสิงคโปร์แล้วก็เป็นการให้เกียรติเจ้าภาพด้วย โดยท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยในวันเดียวกันก็คือเมื่อคืนนี้นะครับ สำหรับพิธีเฉลิมฉลองจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลย ไปสำรวจงบประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับใช้งบมากที่สุดเท่าที่เคยจัดงาน งบประมาณที่ใช้ในการ พี อาร์ เนี่ยนะครับประชาสัมพันธ์อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
อืม
โดยงานนี้จัดขึ้นที่สนามปาดังนะครับอยู่ย่านใจกลางเมือง มีการจัดขบวนพาเหรดแล้วก็มีเครื่องบิน ยี่สิบ ลำบินแปรอักษรบนท้องฟ้าเป็นตัวเลข ห้าสิบ ด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆวันชาติสิงคโปร์
ค่ะ
ตรงกับวันที่ เก้า สิงหาคมของทุกปีนะครับซึ่งสิงคโปร์นั้นถือว่าเป็นประเทศเล็กๆที่แยกตัวออกมาจากมาเลเซียเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด ตอนนั้นเนี่ยถ้าเล่าไปถึงช่วงนั้นนะครับก็คือมาเลเซียได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนะครับ
ค่ะ
พอสิงคโปร์เห็นมาเลเซียเขาได้รับเอกราชแล้วทำยังไงล่ะก็รีบผนึกรวมตัวกับมาเลเซียเป็นประเทศเดียวกันนะครับจะได้ได้รับเอกราชเหมือนกันแต่พออยู่ไปอยู่มาเนี่ยด้วยความที่ว่ามีหลายชนชาติที่อาศัยอยู่รวมกันมีคนจีนมีมาลายู
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วมีคนพื้นถิ่นนะฮะมีคนอินเดียอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างชนชาติขึ้นดังนั้นเนี่ยสิงคโปร์ก็เลยแยกตัวออกมาก่อตั้งเป็นสาธารณรัฐสิงคโปร์นะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีคนแรกก็คือพระท่านลีกวนยู
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ปีนี้ก็ครบรอบ ห้าสิบปีนะคะ
ครับ
มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะเป็นตัวอย่างดีๆเลยค่ะกับโครงการหนึ่งไร่แก้จนเกษตรอินทรีย์ชีวภาพนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการกัน เกษตรกรผู้ที่เป็นคนที่ริเริ่มทำเนี่ยนะคะคือคุณลุงทองเหมาะแจ่มแจ้งค่ะเป็นเกษตรกรชาวนาดีเด่นประจำปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็เป็นปราชญ์ชาวบ้าน ตำบลวังว่า อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คุณลุงทองหมอนเนี่ยเล่าบอกว่า แต่ก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนเกษตรกรคนอื่นๆ ก็คือใช้สารเคมีในการทำไร่ทำนา แล้วก็ทุ่มทุนมากๆเลยทีเดียวด้วยนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้ขาดทุนเท่านั้น คือผลผลิตออกมาไม่ดีก็ทำให้ขาดทุน แต่สุขภาพยังทรุดโทรมอีกด้วย ซึ่งคุณลุงทองเหมาะก็เลยเปลี่ยนมาทำเกษตรแบบอินทรีย์วิถีพอเพียง แล้วก็ริเริ่มโครงการหนึ่งไร่แก้จนนะคะ โดยที่เริ่มศึกษาและคิดค้นการทำน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ เพื่อมาใช้ในการเกษตรแทนที่สารเคมี ต้นทุนเนี่ยก็ถูกมากอยู่ที่ลิตรละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง พอได้มาแล้วทำยังไง เอาไปปรับสภาพดินค่ะ จากดินที่เสียดินที่ไม่ดีจากการโดนสารเคมีมานะคะ ปรับค่ากรดด่างให้มีค่าเป็นกลางทำให้สามารถปลูกข้าวแล้วก็พืชชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีคุณภาพด้วย รวมทั้งคุณลุงเองยังทำปุ๋ยจากมูลสัตว์ที่เลี้ยงไว้ทำให้ต้นข้าวที่ได้นะคะ มีเมล็ดสวยลำต้นแข็งแรง ต่างจากต้นข้าวแบบที่ต้องพึ่งสารเคมีอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าต้นข้าวแบบที่พึ่งสารเคมีคืออ่อนแอเมล็ดข้าวไม่สวย รวมถึงที่สำคัญมากๆเลยก็คือลดต้นทุนการผลิตได้จากไร่เดิมเนี่ย ห้าพัน ถึง หกพัน บาทต่อไร่นะคะ เป็นไม่เกินไร่ละ สามพัน บาทเท่านั้นคือครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวทำให้คุณลุงบอกว่าตอนนี้เนี่ยทำมาสักระยะแล้ว มีเงินเก็บเพียงพอที่จะใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและมีความสุขในวัย เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งโครงการหนึ่งไร่แก้จนของคุณลุงทองเหมาะเนี่ยนะคะ ใช้หลักเกษตรทฤษฎีใหม่ควบคู่กับเทคโนโลยีทางชีวภาพเพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิตและก็ลดต้นทุนการผลิตไม่เพียงแค่ปลูกข้าวอย่างเดียวนะคะ คุณลุงยังปลูกพืชผักสวนครัวหลายๆชนิด รวมทั้งเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาไว้รับประทานอีกด้วย อันนี้คือแสดงให้เห็นว่าใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดีพอประมาณเนี่ยสำหรับใครที่สนใจจะทำเกษตรอินทรีย์แบบคุณลุงคุณลุงยินดีให้ความรู้นะคะ เปิดกว้างนะคะ
ค่ะ ทุกครั้งที่เราไปเห็นตัวอย่างเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะพบว่าในพื้นที่ของเขามักจะมีแหล่งเก็บน้ำของตัวเอง
ค่ะ
อันนี้สนับสนุนให้มีการขุดลอกทำสระทำบ่อเอาไว้เป็นของตัวเอง เมื่อถึงเวลาที่มีฝนมาก็จะได้เก็บเอาไว้ อย่างในช่วงนี้นะคะ พอฝนมานารอดค่ะ เพราะฉะนั้นมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยว่าเป็นอย่างไร ยังถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ โดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือทางตอนล่างรวมไปถึงทางด้านภาคอีสานที่ตอนนี้ค่ะยังคงมีร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ แล้วก็ยังมีมรสุมอีกตัวหนึ่งก็คือทางด้านตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพัดปกคลุมด้วยนะคะ ก็เลยยังทำให้ฝนตกอยู่ค่ะ ทางด้านภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้จะมีฝนหนาแน่นกันอยู่สักหน่อย อาจจะหนาแน่นจนทำให้น้ำท่วมฉับพลันหรือว่าฝนตกได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นโคราชตราดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอาจจะต้องระวังกันสักหน่อยนะคะ ส่วนทางด้านทะเลอันดามันค่ะคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ยังคงต้องงดออกจากฝั่งสำหรับเรือเล็กแล้วก็ถ้าเผื่อเรือที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาก็ยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังอยู่ดีพายุตัวหนึ่งที่เราตามกันมาตลอดสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็คือซาดาโลค่ะ ตอนนี้เนี่ยขึ้นฝั่งไปแล้วนะคะที่มณฑลฟูเจียนของจีน แล้วก็ได้อ่อนกำลังลงมาแล้วด้วย เดี๋ยวมาดูผลกระทบกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งสำหรับพายุตัวนี้เนี่ยนะคะล่าสุดนะคะอย่างที่บอกเวลาที่พายุเนี่ยอยู่ในทะเลเนี่ยมันจะอวบอ้วนมากแล้วก็จะทำให้มีกำลังรุนแรงพอที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักนะคะจีนเขาก็เลยมีการอพยพผู้คนกันหลายแสนคนเพื่อเตรียมการรับมือและทันทีที่พายุซาเดโลนั้นขึ้นมาที่ฝั่งก็ทำให้ความเสียหายลดลงไปค่ะ สำหรับพายุที่ขึ้นฝั่งนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบปีแต่เนื่องจากว่าเตรียมการรับมือดีค่ะก็เลยทำให้จีนนั้นสูญเสียน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะคะโดยพายุได้ขึ้นฝั่งที่เมืองใหญ่ที่สุดของมณฑลฟูเจียนตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาโดยความเร็วลมนั้นก็ไม่น้อยเท่ากับพายุเฮอริเคนระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้อิทธิพลของไต้ฝุ่นตัวนี้ยังทำให้มีฝนตกหนักในมณฑลเซียงเจียงเจียงซีเจ้อเจียงอานฮุยรวมไปถึงเจียงซูด้วยถนนหลายๆสายเนี่ยนะคะน้ำท่วมถึงสองเมตรค่ะลมพายุพัดบ้านเรือนมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำระเนระนาดแต่ไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลยเพราะว่าทางการนั้นอพยพประชาชนถึง สองแสนห้าหมื่น คนออกจากพื้นที่ชายฝั่งทั้งหมดนะคะศูนย์อุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของจีนรวมถึง AccuWeather นะคะซึ่งเป็นหน่วยงานพยากรณ์อากาศระดับโลกเนี่ยได้บอกว่าไต้ฝุ่นตัวนี้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็เคลื่อนตัวไปตามชายฝั่งของตะวันออกของจีนนะคะอาจจะไปรวมกับพายุนอกเขตร้อนบริเวณทะเลเหลืองแล้วก็ทำให้ฝนตกหนักที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นได้แต่ว่าล่าสุดนั้นพบว่าได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับประเทศไทยค่ะ แต่ประเทศที่เสียหายมากจากไต้ฝุ่นตัวนี้ไม่ใช่จีนค่ะเป็นไต้หวันนะคะเพราะว่าดูเหมือนกับว่าจะรับมือได้ไม่ดีเพียงพอเมื่อเช้าวันเสาร์นะคะลมแรงแล้วก็ฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำฝนลงมาเนี่ยถึงห้าสิบนิ้วโดยเฉพาะที่ต้าถงในเขตอี้หลานแล้วก็รวมไปถึงกรุงไทเปฝนถล่มหนักเลยนะคะปริมาณน้ำฝนเนี่ยไปวัดดูเนี่ยนะคะได้ถึงฟุตอะแล้วก็ลมกระโชกแรงมากนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็มีผู้เสียชีวิตถึงหกรายบาดเจ็บนับร้อยคนด้วยแล้วก็ยังมีผู้เสียหายอีกสี่คนประชาชนกว่าสามล้านครัวเรือนได้รับผลกระทบจากไฟฟ้าดับนะคะอีก เจ็ดพันห้าร้อย คนต้องอพยพไปยังที่หลบภัยเรียกว่าพายุไต้ฝุ่นซาเดโลเนี่ยยังไงก็ยังคงเป็นพายุไต้ฝุ่นที่รุนแรงที่สุดในรอบปีนี้นะคะนี่แหละค่ะอย่างที่เห็นความเสียหายถ้าเผื่อใครจะเดินทางไปทางด้านจีนไต้หวันไทเปเกาหลีญี่ปุ่นในระยะนี้อาจจะต้องระวังหางๆจากพายุที่ทำให้มีฝนตกหนักอยู่ค่ะ
ครับ เพื่อนผมส่งคลิปมาให้ดู
อืม
เขาอยู่ที่ไต้หวัน
แบบนี้เลยไหม
มันแรงมากเขาเปรียบเทียบว่ามันแรงถึงขนาดว่าเหมือนกับที่เอาไว้ฉีดดับเพลิงมาฉีดใส่เนี่ยคือลมแล้วก็ตัวน้ำเนี่ยตัวฝนเนี่ยมันแรงถึงขนาดนั้น
อืม อ่าอ่า อืมลมมันแรง อืม
โอ้โหเรา
น้องๆเฮอริเคนอ่ะ
เออบ้านเรือนเลยเสียหายเยอะนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าจะพาไปชมนวัตกรรมวีลแชร์นะครับเป็นการช่วยเหลือสุนัขพิการครับ
ค่ะ